สวัสดีจ้าสิ
สวัสดีจ้า
สองมือเลยจ้าไปเลยวันนี้ทดสอบ กล้อง ตัวใหม่นะคะ Action Camera นะครับ โอเคเพิ่งตื่นนอนนะครับวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมลูก
ได้
วันอาทิตย์ใช่ไหมแม่บุ๋มไปทำงานไหมครับ
ไม่ไป
ไม่ไปทำงานนะ Bokeh ดีใจไหม
ดีใจ
Bokeh ดีใจที่ได้อยู่กับแม่บุ๋มนะคะ ต่อมาเดี๋ยวพ่อจะให้หนู ร้องเพลงให้ม่าฟังหนึ่งเพลงนะร้องดังๆเลยนะเพราะๆเลยนะ Bokeh อยากร้องเพลงอะไรคะ เอาสิหนึ่งเพลงสิอ้าวพร้อม3 4
กลับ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 
เป็ดอาบน้ำในคลอง
กาจะก็
โอ้โห ยกขาไปหางด้วย โอ้โห ทำไมเร็วขนาดนี้ ไปไปพ่อไล่ตาม1 2 3เพลงช้าง เอาเพลงช้างไหมหรือเอาเพลงอะไร1 2 3เอ้า โอ้โหท่าใหม่แล้ว
แค่กว้างเลย
นะ
แค่ตาโดนแบบนี้
เอาเท้าลงพื้นเองเหรอ เมื่อกี้ยกขาสองข้างเลยไหม <laughs> ท่าอะไรอีกแล้ว เอามาปั่นมาปั่นมาเร็ว เย้ อ้าว1 2 3ไป
มันดิ้งดิ มันดิ้งแล้ว
มาร้องเพลงตอนนี้กับพ่อมา อะไรครับเอามาเลยปั่นมาเลยปั่นมาเลยปั่นมาเลยแล้ว ถามพ่อสิถามพ่อสิ
ก่อนนี้ก่อนนี้
Yes ป้าป้า
อีกินด้วยจ้า
No ป้าป้า
แกยินได้
No ป้าป้า
อเป็นหนูมือ
ไปเลย
ก่อน ดูไม่ได้แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับแค่นี้ลูกนะบ๊ายบายพ่อก่อนบ๊ายบายเร็วพูดด้วยบ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
อย่ายิ้มหวาน ยิ้มหวานเย้ โอเคครับ